ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มารับชมคลิปนี้นะทุกคนก็นั่นแหละ วันนี้เรามาอยู่กับ DPS TV กันเช่นเคยนะทุกคนยูฮูทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะทุกคนก็วันนี้เสียงผมแตกไปแล้วทุกคนไม่แปลกใจทุกคนเนาะก็วันนี้ผมมาในการรหัสใหม่ทุกคนดูไม่ได้มดอะไรทุกคนดู จริงจังเลยทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นรหัสใหม่ทุกคนนั่นแหละก็เดี๋ยวผมพาไปดูชุดผมถ้าไม่เชื่อว่าผมหมดทุกคนดูจริงเปล่าทุกคนดู ผมขายรหัสนู้นแล้วก็ผมมาซื้อรหัสใหม่ทุกคนเนาะเดี๋ยว ก็ที่เหมือนกันนะชุดนี้ก็ไม่เป็นไรไม่แพงเท่าไหร่ทุกคนแต่สกินปืนไม่ค่อยมีทุกคนมีแต่ชุดเนาะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน ดูมีชุดประมาณนี้ทุกคนชุดเอสุ499นั่นแหละทุกคนเนาะแล้วก็ ดูทุกคนกางเกงก็ ไม่เท่เท่าไหร่ทุกคนดูรองเท้าก็แบบนี้ทุกคนเนาะ ดูกระเป๋าในท่านี่โอ้ท่าปลดตัวก็มีทุกคน ดูไอ้ แต่ท่านี้นะทุกคนสกินดูกระเป๋าแล้วก็แบบนี้ทุกคนไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แล้วก็ แต่ว่าผมว่าผมกับผมคุ้มมากทุกคนเนาะ แล้วก็ประมาณทุกคนแล้วก็ ไม่แปลกใจนะทุกคนวันนี้ผมไม่มาในเทคบัคทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น หมาป่าเดียวดายทุกคนที่มันเป็นจานด่านทุกคนนั่นแหละก็นั่นแหละก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแต่ก็ไปรับชมกันคลิปเลยทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนอย่างนี้พูดมัวแล้วทุกคนนะก็อภัยด้วยทุกคนดูเอากระตุกเช้า นั่นแหละทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะทุกคนแต่ผมไม่ได้ซื้อปืนทุกคนมันซื้อทุกคน ไม่รู้ซื้อปืนอะไรซื้ออันนี้ S S อะไรไม่รู้ทุกคน นี่แล้วก็จะมาลองเล่นหับใหม่ให้ทุกคนดูทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเล่นไก่หรือว่าเล่นโหดไม่รู้ก็ เล่นไปตามนั้นทุกคนเนาะเอาเน็ตเก่าๆเราทุกคน เอา ตายแล้วกูตายเอา เดี๋ยวทุกคนเอาเข้าไปนิดนึงทุกคน เดี๋ยวทุกคน เอา งงเป็นหมดทุกคนเอากระตุก เน็ตผมช้าทุกคนดูเอา อะไรทุกคนตายเลยทุกคน อะไรเนี่ย ตายกับบอทเลยทุกคน อะไรเนี่ยเล่นแต่ว่าซื้อรหัสโหด แต่เล่นโคตรกากเลยทุกคนทำไงเดียทุกคน มาจังหวะนี้แล้วก็มาเริ่มใหม่ทุกคนเมื่อกี้เน็ตช้าทุกคน ปาบเอา อีกแล้วทุกคนปาบเอาไม่โดน มา โดนสองทีทุกคน ปาบเอาไม่โดนทุกคน ว่าเขาจะตายกันแน่ทุกคนดู ปาบเอาไม่โดนไอ้จะตายแล้วทุกคนจะตายแล้วเอานั่นแหละ โคตรโหดทุกคน บางทีก็โหดเอากระตุกอีกแล้วทุกคน ไม่ใช่พวกกระตุกทุกคนเน็ตมันช้าทุกคนดู นั่นแหละก็เน็ตมัน 3G 4G บ้างทุกคน นะก็ผมซื้อ UMP ละกันทุกคนผมชอบเล่น UMP ทุกคนดูสกิน สกินปืนไม่ค่อยมีทุกคนนั่นแหละก็ประมาณนี้ก็ทุกคนก็มา เริ่มมา ไหนมันว่าทุกคนจะงัดหัวให้น้องๆดูทุกคนดู นี่เข้าไปแล้วทุกคน54กับ49ไม่รู้เท่าไหร่ทุกคน โยนระเบิดป้าหนึ่งที ก็โยนระเบิด อะไรไม่รู้ทุกคนไม่จำนี่เอ้าไม่โดนทุกคน อะไรเนี่ยตั้งไอ้ว่าไปหนึ่งที มาออกมาดิ กดสกายเลอร์แป๊บทุกคนเดี๋ยวว่าจะโดนเปล่า เอ้า งงดิทุกคน งงไม่ผิวก็ผิวนะทุกคน มาเอาจะตายทุกคนเอาจะตายแล้ว ทำงานทุกคนดู จะตายทุกคนเอาไม่โดนไม่โดนได้ไงไม่โดนตายเอาไม่ตายทุกคนอะไรเนี่ย อะไรครับทุกคน เอา กระตุกแล้วทุกคน อะไรผมไม่ชอบนี้ว่ะทุกคน โอ้อะไรวะอภัยกันด้วยทุกคน ยังกระตุกอยู่ทุกคน ตั้งแต่คลิปแรกทุกคนเอาทาไปละกัน มารอบสามทุกคน มาเอารอบสี่ทุกคนเอาเริ่มไป มาออกมาดิ ไม่โดนได้ไงเอาโดนแล้ว เปิดสกเลอร์ ป๊าบไม่โดนเอา ยังไงจังหวะนี้ยังไงทุกคน ยังไงก็ต่อยังไงต่อ ยังไงต่อทุกคน ไปไหนต่อทุกคนไปทางซ้ายดีกว่าทุกคนป้าบตามไอวอลหนึ่งทีจะตายทุกคนเอา อันนี้เดียวทุกคนจะตายแล้ว อะไรเนี่ย เอาโดนยังโดนอีกทุกคนแต่ผมยิงไม่โดนทำไมมันยิงโดนทุกคน อะไรนะทุกคน มาปาระเบิดวิ่งไปดิเอานั่นแหละ เอามาอยู่นั่นตายไปดิเข้าหัวเป็นเม็ดทุกคน3 เม็ดเข้าหัวโอ้โคตรโหดทุกคน อะไรกันนักหนาทุกคน นั่นแหละ อย่าไปท้อทุกคนนะที่เอากระตุกละ นี่ผมท้อที่กระตุกนะทุกคน นั่นแหละ ทาไปละทีทุกคนดูถ้าก็เท่นะทุกคน มา รอบที่สี่ทุกคนที่ห้าไม่รู้ เหมือนกันมาออกดิป๊าบเอากระตุก กระตุกเฉยทุกคน ป๊าบกระตุกตายเอาไม่ตายทุกคนจังหวะนี้ยังไงทุกคน ป๊าบเอ้า ไม่ตายทุกคน ผมนี่แหละตาย อะไรครับเนี่ยทุกคน ช่วยกันหน่อยดิทุกคนโอ้โห ช่วย กดไลค์ทุกคนนะทุกคนไม่ช่วยอะไรทุกคนนะ ทุกคนมารอบที่ห้าทุกคน มา ออกจังหวะนี้จะเป็นไงทุกคน เอากระตุกละ เอา ตายทุกคนดีไม่ตายทุกคนตายนี่ทุกคนเป็นไงแล้วทุกคน เสมอแล้วทุกคน3-3ทุกคน อีกแล้วทีทุกคนโหโคตรเจ๋งนะทุกคน เป็นไงทุกคน แล้วก็ผมจะซื้อปืนลูกซอง ดีกว่า นั่นแหละผมจะเล่นลูกซองทุกคน แต่ลูกซองไม่มีสกินนะทุกคน เข้าใจของบ้านทุกคน มีแต่ชุดมีแต่ท่าแต่ไม่มีสกินปืนอันนี้ก็ไม่เอา กดออกเฉยทุกคนอะไรเนี่ย โอเคทุกคนเมื่อกี้กดออกเฉยทุกคนเอาเป็นไงล่ะจังหวะนี้กระตุกกระตุกเฉยป้าไม่โดน2 เม็ดไม่โดนป้าไม่ได้กูนี่ละตายอีกรอบนึง อะไรครับเนี่ยโอ้โห กระตุกผมไม่ชอบกระตุกจัง จะทำยังไงดีจะแก้ยังไงปัญหาก็ไม่รู้ทุกคน มารอบสุดท้ายแล้วคุณ ดูว่าจะตีเสมอกันได้หรือไม่ทุกคนมา ออกมาดิมาออกมาดิ มา ออกป้าเอา มันตั้งไอ้วัวก่อนทุกคน มาจังหวะนี้มันมาตรงนี้ป้าไอ้วัวหนึ่งทีดู ทุกคนมามันจะมาตรงนี้เปล่าทุกคน เอามันมาป้าตายไม่ตายเอา เป็นไงทุกคน โอ้โหอะไรกันนักเนี่ยทุกคนทำไมตายอย่างเดียวทุกคนโอ้อะไรเนี่ย เกมนี้แพ้ทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนก็มาทำคลิปเฉยๆทุกคนเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างที่มา ดูคลิปนี้ทุกคนก็นั่นแหละก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ไม่มีอะไรมากทุกคนรับของแป๊บทุกคนแล้วก็กดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยทุกคนแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดกันด้วยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ โยโฮ่คุณเหนื่อยจัง